สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงมีความตั้งพระทัยที่จะรักษามรดกทางวัฒนธรรมของชาติ และส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยมีอาชีพ ทรงใช้ประสบการณ์ส่วนพระองค์ พระราชทานแนวคิดทิศทางของผ้าไทย เพื่อให้ผู้มีสาขาอาชีพที่เกี่ยวข้องนำความรู้ไปต่อยอดในสาขางานที่เกี่ยวข้อง
นับตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้โดยเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารและทอดพระเนตรการทรงงานที่ทำให้ทรงรับรู้ถึงความทุ่มเทในการอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านและสืบสานภูมิปัญญาไทยการสร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง จึงทรงมีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยทรงนำประสบการณ์ด้านแฟชั่นทั้งจากไปเรียนต่อศึกษาดูงานในต่างประเทศปฏิบัติจริงการเป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยต่างๆมาจัดทำเป็นหนังสือไทย Textile Trend Book Spring Summer 2022 แนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยโดยมีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและทีมที่ปรึกษาสนองพระราชดำริเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาอาจารย์ผู้ประกอบการศิลปินช่างทอผ้านักออกแบบชุมชนนำความรู้จาก Trend Book เล่มนี้ไปใช้ประกอบอาชีพต่อยอดในงานสาขาที่เกี่ยวข้องได้ หนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยบอกเล่าตั้งแต่ประเภทของเนื้อผ้าการเลือกสีการออกแบบลวดลายรวมไปถึงเทรนด์และแนวโน้มความเป็นไปในอนาคตของอุตสาหกรรมแฟชั่นซึ่งมีประโยชน์ต่อผู้ประกอบการสามารถนำข้อมูลทั้งหมดไปประยุกต์ใช้กับงานผ้าไทยได้อย่างมีทิศทางทรงเชื่อมั่นเช่นเดียวกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่าผ้าไทยสามารถนำออกสู่สากลได้และเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแบ่งปันองค์ความรู้ในกลุ่มผู้ประกอบการผ้าไทยในระดับชุมชนระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคและระดับชาติ นอกจากนี้ยังทรงออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่มอบให้ช่างทอผ้าเป็นของขวัญปีใหม่ โดยลวดลายความหมายถึงการส่งมอบความรักความสุขให้ชาวไทยทุกคน เพื่อจุดประกายความคิดในการพัฒนาลายผ้าออกแบบให้ร่วมสมัยใช้ได้จริงในหลายโอกาส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญายังทรงสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยทรงจัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มแรกให้แก่มูลนิธิเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาและให้ทุนการวิจัยสร้างองค์ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาครูและบุคลากรผู้มีความสามารถทางด้านศิลปะตลอดจนส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะเพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติด้วยทรงมีพระราชปรารภที่จะรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ได้พระราชทานคำแนะนำและสอนเสมอมาเรื่องการสร้างอาชีพให้แก่ราษฎรซึ่งจะนำไปสู่ความยั่งยืนทำให้ราษฎรมีอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้
จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณเจษฎาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ